สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราท่านนี้ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่าง ในการที่จะฝ่าฟันมรสุมชีวิตลูกใหญ่เลยทีเดียว และวันนี้ครับเขาสามารถฝ่าฟันได้สำเร็จ และร่วมสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวด้วยธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีน เรื่องราวชีวิตของแขกรับเชิญท่านนี้จะเป็นอย่างไร เรามาพบกับเขากันเลยดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Paradise ในธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีน คุณวิชัย จันทคุ่ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับพี่วิชัยนะครับเข้าสู่รายการของเรา
ผม
เมื่อสักครู่นี้ผมเกริ่นเอาไว้ถึงเรื่องราวชีวิตที่ต้องบอกว่าเจอมรสุมลูกใหญ่เลยทีเดียว แต่ท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าจริงๆวันพรุ่งนี้เนี่ยเรากำหนดได้ วันมะรืนก็กำหนดได้ เดือนหน้าก็กำหนดได้ปีหน้าก็กำหนดได้ด้วย
นะครับ ครับผม
แต่ว่าพี่วิชัยมานั่งตรงนี้เนี่ยวันนี้ดูหน้าตาสดใสนะฮะแต่ใครจะไปรู้ว่าย้อนกลับไปสมัยวัยเด็กเนี่ยเด็กชายวิชัยตอนนั้นเนี่ยต้องเจอเหตุการณ์หลายอย่างเลยทีเดียว
ครับ
พี่เล่าให้เราฟังสักนิดได้ไหมครับว่าช่วงที่พี่เป็นเด็กเนี่ยพี่เติบโตอยู่ที่จังหวัดอะไรและตอนนั้นที่บ้านทำอะไรบ้างครับ
ครับ ผมเป็นเด็กที่อยู่ผมอยู่ลพบุรีนะฮะ
ครับ
คนลพบุรีอำเภอโคกสำโรงนี่คือ เมืองแล้งหรือว่าถ้าฝนตกก็ท่วมไปเลย
อ่า ครับ
คือผมเป็นเด็กตั้งแต่เกิดมาก็พ่อแม่มีนามีไร่นี่หลาย เหมือนในร้อยไร่อะ
ครับ
แต่อยู่มาเราเริ่มโตมานี่เห็นพ่อแม่ขายไปทีละแปลงทีละแปลงทีละแปลงก็คือบ้านที่ลพบุรีก็คือของผมนี่คือถ้าฝนตกปีไหนน้ำท่วม
ครับ
ก็ไม่ได้ข้าว
ครับ
ถ้าปีไหนแล้งถ้าปีอย่างมดปีอย่างเงี้ยแล้งมากๆเนี่ย รอน้ำฝนอย่างเดียว
อืม
ถ้าปีไหนแล้งคือฝนฟ้าไม่ตกตามฤดูกาลเนี่ย
ครับ
คือไม่ได้กินไม่ได้ข้าวละ
ครับ
พ่อก็จะขายนาทีละแปลงพอยืมเงินเข้ามาใช้
ครับ
ทุกปีทุกปีแล้วต้องมายืมมาใช้ต้องเสียดอกเสียค่าเนี่ยต้องเอาขายนาเนี่ยมาใช้
ทั้งๆที่จริงๆที่ดินเยอะแต่ว่าสภาพเขาเรียกว่าภูมิอากาศ
ครับ อุ๊ยครับ
แล้วก็ภูมิประเทศเนี่ยมันไม่เอื้อให้การมีที่ดินเยอะๆเนี่ยมันจะทำเกษตรกรรมได้ดีเพราะเนื่องจากว่าแค่ฝนตกไม่ตามฤดูกาลหรือน้ำมามากกว่าปกติ
ครับ ครับ
หรือน้ำไม่มาเลยเนี่ยมีผลละ
มีผลฮะ
สรุปคุณพ่อก็แก้ปัญหาด้วยการขายขายขาย
ขาย ครับ
แล้วตอนนี้วันหนึ่ง มันก็เกิดเหตุการณ์ว่าจากที่ดินเยอะๆมันก็ไม่เหลือ
ก็พอเราโตจำฟาร์มได้ตอนที่ พอเข้าโรงเรียนนี่คือรู้ว่าอีกทีเนี่ยพ่อเนี่ย ขายนาเหลืออยู่แปลงสุดท้ายที่เราจำฟาร์มได้ว่าแปลงสุดท้ายนี่ประมาณสัก10 กว่าไร่
ครับ
แปลงสุดท้ายนี่คือเราจำความว่าพ่อขายแปลงเนี้ยหมดแล้วไม่มีนาทำแล้ว
ครับ ครับ
คือต้องไปเช่านาคนอื่นทำ ก็เลยว่าเราช่วงนั้นเราเป็นเด็กยังเรียนหนังสือเนี่ยเรารู้ว่าพ่อขายแปลงเนี้ยหมดแล้วหมด ไม่มีที่อยู่
ครับ
ยายก็ต้องให้นาให้ที่อยู่เนี่ยคือปลูกบ้านเนี่ยแค่ไร่หนึ่ง
ครับ
ยายถือเห็นว่าสงสารเด็กๆว่าลูกๆจะไม่มีที่อยู่ก็เลยให้นาไร่หนึ่ง
ครับ
ให้ไปอยู่ที่นาตรงนั้น แต่สมบัติของเราไม่มีอะไรเหลือละ
อืม ครับ
มีแต่เหลือแต่ควาย
นั่นคือ
4-5 ตัว
ไปอยู่กับที่บ้าน
ครับผม
แต่พอถึงช่วงหนึ่งเห็นว่า เป็นวัยรุ่นขึ้นมาละโตขึ้นมาละอายุ12 13เนี่ยก็รู้สึกว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เห็นว่าตัดสินใจเด็ดมาก
ครับ
คืออะไรฮะ
คือจริงๆนะผมออกจากโรงเรียนตอนท้าฟาร์มก็คือตอนผมเรียนหนังสือนี่ฮะ หลายๆคนพ่อแม่เขาพร้อมหมดใช่ไหมครับพ่อผมนี่ทำงานกรมทางหรือทำถนนสร้างถนน เสาร์อาทิตย์จะหยุดช่วยทำนาแต่ผมเองเนี่ยแม่เนี่ยทำนาไถนาข้านนา
ครับ ครับ
ดำนาคือแม่เนี่ยต้องทำคนเดียวเพราะเราเป็นคนโต
ครับ
มีน้อง3 คน เราเป็นคนโตงานหนักหน่อย
ครับ
เพราะไปโรงเรียนเช้าขึ้นมาไปโรงเรียนเราก็ต้องเอา ไปส่งควาย
อืม
ที่นาให้แม่ก่อนจะไปโรงเรียน8 โมงเนี่ยไปส่งควายให้เรียบร้อยก็กลับมาแต่งตัวไปโรงเรียน
ครับ
พอกลับมาจากโรงเรียนก็ประมาณสักบ่าย3 โมงนี่ก็กลับมาจากโรงเรียนก็ต้องไปรับควายจากแม่ที่นา เพื่อจะเข้าบ้าน อยู่อย่างเงี้ยเป็นประจำถ้าเสาร์อาทิตย์เราก็จะเป็นเด็กเลี้ยงควายคือไม่ได้มีอะไรละก็เลี้ยงควาย
ฮะ ครับ
ที่มีอยู่4-5 ตัว
ครับ
ก็ทำอย่างเงี้ยกิจกรรมก็พอเรามาคิดดูอีกทีว่าผมคิดเป็นเด็กๆว่า อยากจะไม่ทำนาแล้วล่ะเป็นโตขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าอยากจะไปทำอะไรก็ได้เสี่ยงโชคออกจากบ้านไปอ่ะ
ครับ
ก็เลยอยู่ช่วงหนึ่งแม่ก็มาเสียชีวิต
ครับ
ปีนั้นก็เสียชีวิตกันเลยเราก็หันเหพอแม่เสียชีวิตปุ๊บเนี่ย เราไม่อยู่บ้านละก็หนีพ่อออกจากบ้าน
อืม
ไปอยู่จังหวัดอุดรธานีก็
หนีออกจากบ้านตอนนั้นอายุ
ออกจากบ้าน ประมาณ13 14นะฮะเพราะ
แล้วตอนไปเนี่ยออกจากบ้านนี่กะจะไปอยู่กับใครฮะ
คือมันมีหัวหน้าพ่อที่ทำงานเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ที่อุดร
อ๋อจะไปอยู่กับเขา
ครับไปอยู่เขาไปเลี้ยงลูกเขา
แล้ว พ่อรู้ไหมว่าเราไปอยู่กับหัวหน้าพ่อ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ตอนแรกไม่รู้เพราะ ผมหนีเข้าไปก็คือตอนเขาย้ายบ้านเนี่ยย้ายบ้านหัวหน้าเนี่ยผมก็อยู่ในตู้ข้างในตอนที่รถ10 ล้อเขาขนตู้กันไปอ่ะ
ฮะ
ตอนที่เขาขนตู้เข้าไปเขามีตู้ซอกเข้าไปอ่ะผมอยู่ในซอก
อ่า กระโดดเข้าไปในตู้ซอกตู้
ครับ ซอกตู้
ติดรถเข้าไปด้วยเลยแล้วถึงเวลาเขาไปถึงอุดรปั๊บขนตู้ลงเจอ
ครับ
เด็กคนหนึ่งอายุ13ปีอยู่ตรงนั้นเหรอ
พอผมดูอยู่เข้าไปตรงนั้นนะมันมีที่มันพอดีจังหวะนั้นใช่ไหมผมก็อยู่ วิ่ง พอถึงยังไม่ถึงอุดรดี ช่วงนั้นก็จอดพัก
ครับ
ผมก็ออกมาจากตู้พอรถในที่นั่นมันก็จะมีช่องที่
อ๋อ ก็มาเจอเขา
มาเจอพ่อเอ้ามายังไงเขาถามว่ายังไงบอกพอดีผมไม่อยู่บ้านผมจะมาอยู่กับหัวหน้าพ่อ
ครับ
แกก็อึ้งเฮ้ยแล้วจะมาอยู่ยังไงเขาก็ถามเรา ผมก็เลยว่าผมไม่อยู่บ้านนะพ่อ ครับแกก็ไม่ว่าอะไรให้อยู่ไปอุดร
อืม สรุปแล้วก็คือว่าย้ายไปอยู่ที่อุดรกับหัวหน้าพ่อแต่พ่อก็รับรู้ว่าอยู่ที่นั่นแต่เมื่อเติบโตขึ้นมาปั๊บเนี่ยเห็นว่าเราก็ยังคงต้องเลือกอาชีพของเราอีก
ครับ รับรู้ ครับ คืออาชีพที่ผมต่อไปยังก็คือผมไม่มีอาชีพอะไรเพราะความรู้แค่ป .4
ครับ
อาชีพก็คือตอนแรกๆนะคือผมอยากจะถีบสำล้อ
อืม
ปั่นนะ
ครับ
สำล้อปั่นคือปั่นรับผู้โดยสารเหมือนชลบุรีเหมือน สำโรงอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็ไปฝึก ถีบสำล้อเพื่อจะหารายได้เรา
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นฮะ
ประมาณสัก14 15 ประมาณเนี้ยครับผมไม่ที่บ้านก่อนแล้วก็พอกลับมาจากอุดรแล้วใช่ไหมฮะผมกลับมาจากอุดรปีหนึ่งแล้วไปอยู่ปีหนึ่งก็มาอยู่ที่บ้านก็ฝึกถีบสำล้อที่บ้านที่โคกสำโรงที่ลพบุรี
14 ที่อุดร อ่า ครับ
ฝึกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเพื่อนก็บอกว่าไปอยู่ชลบุรีดีกว่า
อ่า
มีรายได้ดีถีบสำล้อแล้วมีรายได้วันวันเป็นร้อยสมัยเป็นเด็กเนี่ยวันเป็นร้อยหรือ50 บาทเนี่ยโอ้โหเยอะมาก
อืม
ก็เลยไปกับเพื่อนเพื่อฝึกถีบแค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ ไปอยู่ที่ชลบุรี
แล้วก็ไปถีบสำล้อ
ครับ
อ่ะ ในอาชีพแรกแล้วนะ
ครับ
ถีบสำล้อไปถีบสำล้อทั้งที่โคกสำโรงถีบสำล้อทั้งที่ชลบุรีทำอะไรต่อ
คือถีบสำล้อเสร็จเรียบร้อยก็คือเราช่วงนั้นก็อยู่ช่วงประมาณขั้นเลือกทหาร
ครับ
หรือว่าบวช ผมก็อยู่ประมาณสัก4 ปี
ครับ
4 ปี4 ปีเนี่ยคือถึงเวลาบวช
ก็ไปบวชอีก
นะ ก็น้าอยู่ที่บ้านที่โคกสำโรงก็บอกว่า ไปถามมันดิมันจะบวชไหมบวชพร้อมลูกชายเขา
ฮะ
ก็กลับมาบวช เรียบร้อย ก็บวชเสร็จก็ มันจะไปไหนดีเพื่อนก็ชวนอีกว่าบวชเสร็จเนี่ย ไปอยู่ที่กรุงเทพดีกว่า
อ่า
เพราะเราทำงานอยู่โรงงานเดียวโรงงานหนึ่ง
ครับ
เงินดีมากก็เลยตัดสินใจมากับเพื่อน
เข้ากรุงเทพ
มาเข้ากรุงเทพมากับเพื่อน
ทำงานโรงงาน
ครับ
อ่ะเสร็จจากทำงานโรงงานที่กรุงเทพทำอยู่กี่ปี
ทำงานประมาณ4 ปี ก็จริงๆพศ
ครับ
ที่2521เนี่ยคือ เสร็จเรียบร้อยทำงานพศ21เนี่ยมาถึงประมาณ24 3-4 ปีก็ มีเพื่อน ชวน ตะวันออกกลางอยากจะไปเที่ยวไปหาเงินตะวันออกกลางเพราะเราอยากจะร่ำอยากจะรวย
ครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีก็เลย บอกว่า ให้ไปอยู่ตะวันออกกลางไปเที่ยวตะวันออกกลางหรือไปทำงานที่ตะวันออกกลางดีไหม
อืม
แต่เงินที่เราจะไปเนี่ยเราจะเอาเงินที่ไหนไป
อ่า
เงินเขาเรียกว่า เงินคาร์ดิน่า
ครับเราก็ต้องจะให้บริษัทจัดหางานพาไปตอนนั้นแต่งงานยังฮะ
ครับ ตอนนั้นจะแต่งงานแล้วฮะ
แต่งงานแล้วตอนแต่งงานก็คือทำงานอยู่ที่โรงงาน
ครับ อยู่ที่โรงงาน
มีครอบครัวแล้ว
ครับ
ตอนอยู่โรงงานมีลูกยังครับ
คือตอนแรกๆยังไม่มีพอประมาณสักประมาณจะใกล้จะไปเนี่ยคือมันเริ่มมีลูกแล้ว
โอ้
จะไปเมืองนอกเนี่ยพอ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่ไล่มาตั้งแต่เด็กคนหนึ่งอยู่โคกสำโรงลพบุรีนะหนีไปอยู่ที่อุดรกลับมาถีบสำล้อแล้วก็ไปถีบสำล้ออยู่ที่ชลบุรีแล้วก็เข้ามาทำงานในโรงงานที่กรุงเทพจนกระทั่งขณะนี้กำลังจะตัดสินใจไปทำงานที่ตะวันออกกลางแต่ทว่าทั้งครอบครัวแล้วก็กำลังมีลูกซะด้วยสิ ชีวิตจะดำเนินต่อไปอย่างไรคุณวิชัยจะไปตะวันออกกลางด้วยวิธีไหนช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ ทราบว่าภรรยาก็คิดที่จะ เลือกทางเดินใหม่
ขอแยกทาง
อืม
คุยวันมีวันหนึ่ง อยู่ๆมาก็เขาบอกว่า จะปรึกษาหน่อย
อืม
ปรึกษาอะไรอ่ะ เราแยกทางกันดีไหม
โอ้โห
ตอนนั้นเหมือนก็อะไรนะ มันเปี้ยงเข้ามาแบบ